ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate 8 ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิ Life 2 อีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนลง story ใหม่นะครับ ของด่าน Black Clover นั่นเองนะครับ เป็นด่านที่ 72 นะครับผม ทีมที่เราจัดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ดาวหมดเลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นการลง อัดไว้นะครับและอันนี้เรามาพูดทีหลังนะสำหรับปกคลิปเริ่มคลิปตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะแนะนำทีมนะครับที่เราเพิ่งชนะมานะครับผมก็จะมีมากะครับผมเวล61นะครับ เนซึโกะครับเวล62ครับ คิงครับผมเวล20ครับ บูมานะครับเวล80แล้วก็ชิกามารุครับเวล1นั่นเองซึ่งอันนี้แนะนำว่า ตัวเวลต้องใกล้เคียงพี่ หรือมากกว่าพี่เท่านั้นนะครับถ้าน้อยกว่าอาจจะเล่นลำบากมากๆอาจจะแบบบอสไม่ตายอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าก็เฉียดตายเหมือนกันเฉียดแพ้มาเหมือนกันนะครับแนะนำว่าบูมาควรเวล80นะครับคิงควรเวลเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่ามอนแอร์ใน story นี้ค่อนข้างโหดแล้วหลายคนก็คงจะถามว่าพี่แล้วทำไมถึงไม่ใช้อูซบ จริงอูซบเนี่ยมันก็ดีครับแต่พี่คิดรู้สึกว่าตอนเล่นตอนแรกอูซบเนี่ยมันก็เปลืองตังค์นะครับเพราะว่ามันต้องใช้2ตัวอัพเกือบ max ทั้ง2ตัวนะครับเพื่อตีตัวแอร์ยัน wave สุดท้ายไหวนะครับ ซึ่งคิงเนี่ยมันก็ใช้3ตัวครับอัพ max 1ตัวซึ่งพี่ก็ไม่รู้ไงพี่ก็เลยว่าคิงคิดว่าคิงมันจะเก่งกว่าไอ้เจ้าอุซบเยอะครับสรุปแม่งกระจอกกว่า พี่ก็เลย ไม่เป็นไรนะครับก็ fail ไป fail ก็สู้ได้นะก็คิงจีนอส อุซบใช้ได้นะครับ4ดาว4ดาวตัวใหม่ โกคูแบ็กนี่ไม่แนะนำนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวตีแอร์นะครับแนะนำว่าตัวตีแอร์ถ้ามีตัวอื่นพวกฟิสเซอร์โกคูอะไรเงี้ยเอาไปเล่นเลยครับ ง่ายมากๆแต่ถ้าไม่มีครับแนะนำแค่ 2-3 ตัวนะโอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราตัดเข้าไป ในช่วงที่เราอัดไว้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราขอฟังตรงนั้นเอานะครับผม โอเคเราเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราวางเจ้ามากาไว้ข้างหลังสุดอย่างนี้นะครับผม ทุกที่เราเล่นเราจะวางอย่างนี้เนาะ วางอย่างนี้แต่เนื่องจาก <laughs> มันนิดเดียวถึงอ่ะก็เลยแบบวางอย่างตัวนี้ก็ได้ มันก็เลยเล่นค่อนข้างยากนะครับด่านนี้วางนี้เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่ง skip นะครับ ให้รอ unit นี่ชุดนี้นะครับ มาให้มากาฆ่าเสร็จแล้วก็กดข้าม wave นะครับผม เพื่อเราจะได้วางบูมาได้นั่นเองนะครับมือก็ต้องเร็วๆหน่อยละกันเนาะถึงจะวางได้นะครับ โอเครอมันวิ่งมา อันนี้คลิปนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยตัดอะไรเลยนะครับแบบเรียวๆนะครับดูกันไปเลยเพราะบางจังหวะเราอาจจะแบบเล่นแล้วไม่ค่อยได้พูดด้วยเนาะเพราะว่า มันแบบเหตุผลวิสัยอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากด่านเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ ยากมากๆเลยต้องพูดอย่างนี้ แต่ก็กำลังเลอยู่วิธีการวางเนซึโกะนะครับว่าจะวางแบบไหนถึงจะคุ้มที่สุดเนาะ ก็เล็งๆอยู่ครับว่าจะวางตรงนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ เกาะมาละ โอเค จึ๊บอ่ะตีไปครับ มากาเนี่ยจริงๆเราปรับแค่ลาดก็พอนะ ช่วงแรกๆนะครับนี่เดี๋ยวเราได้เงินมานะครับให้กดข้ามเว็บนะครับแล้วก็วางบูม่า1ตัวครับประมาณนี้เราจะได้เงินเพิ่มมาอีก50 บาท ซึ่งอาจจะดูแบบนิดเดียวนะครับแต่ก็มีผลละกันนะครับ สำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่ามันมีผลพอสมควร เพราะว่าเราต้องการเงินวางบูม่าค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับโหมดนี้อย่างต่ำคือ5ป้อมนะครับ ถ้าเอานี้นะถ้าตรงนะถ้าเรามีตัวละครแบบ5ดาวดีๆนะครับ พูดเลยว่าด่านนี้เป็นด่านหนึ่งที่ง่ายมากครับแต่พอมาเล่น4ดาวอย่างเดียวเนี่ยเป็นด่านหนึ่งที่ค่อนข้างยากมากๆเลย เพราะว่าเหมือนฝืนเล่นอะฝืนกระทำไม่รู้ทำเพื่ออะไรแต่คนบอกดูบอกอยากให้ทำ ก็ทำตามใจคนดูเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็กดข้ามเว็บต่อเลยนะครับ แล้วเราก็กดอัพบูมาครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เงินอีก136เนาะ ปึ๊บ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้กด skip แบบรัวๆไม่ต้องคิดอะไรเลยแบบกดแบบรัวๆเลย เพราะว่า มันยังไงอ่ะมันเล่นยากอ่ะมันต้องการเงินจากการ skip อะเนาะอาจจะมีช่วงที่แบบไม่ค่อย skip ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะถ้าเล่นอยู่แล้วเงียบไปไม่ต้องสงสัยนะคือถ้าตัวยังเดินแต่ไม่พูดนี่ก็แปลว่ากำลังคิดอยู่ครับว่า จะกดข้ามเว็บไหมจะกดอะไรไหมนะ ซึ่ง คงแบบไม่มีหลักการที่มันตายตัวนะครับเพราะบางครั้งมากะเงี้ยมันตีก็ตีโดนแบบบางรอบเนี่ยวางจุดเดียวกันเลยนะครับบางครั้งมันก็ตีแบบโดนทุกตัวบางครั้งก็ตีไม่โดนทุกตัวทั้งที่ priority ก็ปรับเหมือนกันก็เลยงงๆเหมือนกันว่ามันยังไงของมันวะ นั่นแหละก็เลย หรือว่าเป็นเพราะแบบวางต้องวางขึ้นไปอีกหรือว่าน้อยไปอีกอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยแบบ อ่ะ เรากด skip แล้วครับ จุ๊บไม่พอเห็นไหมถ้าไม่พอเงี้ยเนี่ยเราพลาดละอีก50ไม่งั้นเราจะได้เงินเพิ่มเป็น400แทนนะซึ่ง wave ที่3นะครับรอ unit ให้มีตังค์ ใกล้ๆ700เนาะเราค่อยกด up นะครับ เนี่ยอันนี้ fail เรา fail ไม่เป็นไรเรากด skip อันนี้กดวางไปนะครับ เสียตังค์ฟรีเลยไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะรวยกว่านี้นะ ซึ่งโอกาสแพ้เราก็เริ่มมาละเริ่มมาเรื่อยๆละ อันนี้ก็ตีไปครับมากาเนี่ยมันทนได้อยู่ครับถ้ามอนเลือดแบบ แค่หลักร้อยกว่าๆเนี่ยแต่สัก200หรือ180เนี่ย หลุดแล้วครับไม่ไหวนะ โอเค กด skip นะครับ ข้าม wave ไป เงินมันก็จะเด้ง400จึ๊บแต่ถ้าเราได้เงินจาก wave ที่แล้วเนี่ย wave ที่5เนี่ยเราจะ up ขึ้นเป็น 1,500 ได้แล้วครับ ซึ่งเนี่ยมันยัง up ไม่ได้จริงๆมันต้อง up ได้แล้ว เนี่ยมันเสียฟรีเลยนะครับผม unit มาเลือด199เนี่ย พลาดละ ป้อมเลือดลดอันนี้ต้องยอมนะว่าป้อมต้องเลือดลดนิดนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆคงไม่ว่าอะไรกันนะครับ โอเครอ ก็รอ unit ตัวนี้กินฟรีอยู่ นะครับผม เดี๋ยวค่อย skip wave นะ wave นี้นะครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยว 1,500 ปุ๊บกด skip ปุ๊บมันจะได้เงินมา 1,000 เราก็กด up มากะนะครับ นี่ มันตีไม่ตายอ่ะ79ตายพอดีวะเฮ้ยตายพอดีเลย <laughs> มีชนนิดหน่อย โอเคเรา skip ได้ละปุ๊บเรากด ครับเดี๋ยวเราจะได้ตังค์ปุ๊บเรา up บูมาไอ้ไม่ใช่ up มากะครับ up มากะเสร็จปุ๊บนี่เราจะตี unit ไอ้ที่มันเลือดประมาณ199นี่ได้สบายเลย โอเคเรียบร้อย จึ๊บ ตอนนี้ยังไม่ต้องลงแอร์นะเพราะว่าตัวแอร์ยังไม่ค่อยได้สำคัญอะไรกับเรามากนักนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ skip รัวๆครับเพื่อเอาตังค์แล้ว เพราะตัวแอร์เนี่ยเพิ่งออกมา wave แรก จริงมันออกมาแต่ wave 5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็รอไปนะครับมากะ สู้ๆลูกพ่อ <laughs> จุ๊บ เด้ง เด้งไปไม่รู้ไหวเปล่าถ้าไม่ไหวเราก็กดไอ้นี่เลยนะ กดอัปเกรดเลยนะครับ priority เนี่ยพี่แนะนำว่าปรับเป็น last ไว้นะครับมันเคลียร์มอนดีกว่าแบบพวก first พวก strongest เนี่ยครับ โอเค โอเค ชุดนี้ยังไหวครับชุดนี้ยังไหว แต่ถ้าชุดเลือด600เนี่ยนะไม่น่าไหวละ เราต้องรอ wave ข้ามมาแล้วโอเคขอให้ wave ข้ามมาเร็วๆ กดอัพนะครับปูม่าอีกหนึ่งตัว มาแล้วปุ๊บเรากดอัพมากะเลยครับผม เพราะว่าดำเลือดเขา700นี่ถือว่าเอ้ย600นี่ถือว่าเยอะมากๆโอเคเสร็จแล้วเราก็ วางบูม่าอีกสักหนึ่งตัวนะครับ นี่เราก็เป็นช่วงที่อัพบูม่าอย่างเดียวนะ โอเค เพราะมากะเนี่ยเวล61นะครับแบบ อัพ max เนี่ย damage เขา200อ่ะเกือบ200ยังไงเขาก็ตีตายอยู่แล้วพวกนี้เลือดแค่600นะครับ แล้วตีค่อนข้างไกลด้วย แต่เราจะมีปัญหาเรื่องตัวโคนนะครับที่เราจะเอาเขาไม่ลง ช่วง wave 10เนี่ย wave 11เนี่ยจะมีตัวโคนแบบวิ่งไวมานะครับ อันนั้น <laughs> แนะนำว่าใจเย็นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราอัพมากะตรงนี้ หนึ่งตัวครับ อัพไป นะอัพไปโอเค จะเห็นมอนแอร์เนาะ ก็ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันมากนะครับ เดี๋ยวเราวางนี่มอนตีมอนแอร์เนี่ยวางไว้ตรงนี้เยอะๆหน่อยนะครับ นี่ ปรับเป็นวิกเอ็ดนะครับผม อ่ะ wave 10ละโอเค เราดูตังค์เราก่อน พอไหวไหม โอเคเราอัพ เจ้าคิงด้วยนะครับผมเพราะว่า มอนแอร์ไอ้มอนแอร์เนี่ยเราตีไม่ตายนะถ้าไม่เก่งจริงอะ อัพมาไกลหนึ่งขั้นนะครับ โอเค พอละตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มอัพตังค์นะครับ แต่ตอนนี้ก็เตรียมตัวเก็บตังค์หาซื้อไอ้เจ้า ปรับเป็น strongest มันจะตีตัวแอร์ไหมไม่ตีอยู่ดีอะ คือเนี่ยมันไม่มีการที่มันแบบเราไม่มี ตีตัวแอร์นะครับมันจะเป็นภาระของเราครับเห็นไหมมันตัวแอร์มันหลุดอะมันจะหลุดเนี่ย มันจะหลุดเนี่ยเห็นไหม <laughs> ตัวมันจะหลุดอะ หลุดแล้วเนี่ย มาเพิ่มวางเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวครับ เอ้าเรากดข้าม wave ไปเหรอ ชิบหายละ wave 11เนี่ยเดี๋ยวตัวโคนมันจะออกครับ ลงทุนหน่อยเลือดโดนนิดนึงนะครับไม่เป็นไร ก็ยังชั่วครับ โอเค เราวางบูม่าอีกสักหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวเราต้องอัพเจ้า เขาเรียกว่าไง อัพเนซึโกะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีไม่ตายเอานะ ผมโอเคเอาบูมาก่อน เนซึโกะสัก2 ถึง 3ตัวครับถึงจะไหวนะ เดี๋ยวเราวางเนซึโกะก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่ skip ละ โอเค เนซึโกะวางนี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค โอ้มอนโคนหลุดแฮะ เดี๋ยวเรา วางเจ้ามากะไว้ด้วยตัวหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ละกัน โอเคเนซุโกะเราจะได้ตีได้ ยังไม่ต้องข้าม wave นะครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอเคใจเย็นๆนะครับเล่นอันนี้ ต้องใจเย็ดๆนะครับผม พี่ว่าจะลองมากะมาเล่นตรงนี้แล้วก็จะเอาเนซุโกะไว้อีกสัก3ตัวตรงนี้นะครับ ช่วงนี้คือช่วงประหยัดตังค์ของเราครับ โอเคเดี๋ยวอัพป้อมก่อน เดี๋ยวเราลืมอัพเนาะ ถ้า wave ขึ้น wave 14แล้วเนี่ยเราไม่ต้องซื้อบูมาแล้วนะครับขายทิ้งเลย wave 13เนี่ยก็ไม่ควรซื้อแล้วจริงๆเนี่ย wave เนี่ยเราต้องแบบหาเงินให้ได้เยอะที่สุดครับ จะเห็นนะว่าจะมีตัวโคนวิ่งมาตอนนี้ยังไม่มานะ รอนมาเราค่อยกด skip นะครับเพื่อเอาตังค์มาใช้นะครับผม มากะเนี่ยตัวเดียวเนซุโกะ2ตัวแบบไม่แบกด้วย <laughs> ตีสบายๆนะครับ นี่ตัวโคนมาละเนี่ยแหละตัวปัญหาเราเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยเก่งมากตัวนี้ โอเคตีไป คือตอนแรกอะใช้อูซบครับมันไม่ชนะครับเพราะว่าอูซบเนี่ยมันตีตัวแอร์ไม่ตายเว้ย คือแล้วอูซบเนี่ยราคาค่อนข้างสูงครับถ้าอัพแบบ max อะเนาะซึ่งคิงเนี่ยมันถูกครับ ก็เลยเอาคิงมาดีกว่าครับประหยัดเงินได้เยอะเลยวางได้หลายตัวด้วยนะครับ เพราะว่ามันตีตัวแอร์ดีครับ คิงอะ โอเคขอยังชั่ว โอเค ไอ้นี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้วมาแล้ว คนวิ่งมาแล้วครับ ทันปะวะ โอเคทันอยู่ โอเค อัพมากะครับตัวนี้อัพมากะเต็มเลย โอเค ตัวนี้มันจะวิ่งไวครับเห็นไหม เนี่ยมันวิ่งไวมากเลย มันจะมีตัวหนึ่งวิ่งไวนี่เห็นไหมต้องเอาแบบ2ตัวมาลง อ่ะมาแล้วมาแล้วตัวแอร์ ไม่รู้มันจะไหวไหมคิงอะ ระวังบูมาครับอ่ะโอเค max แล้วนะ บูมา ไหวปะวะเนี่ย ตัวโคโลน โอเคเราข้าม wave เลยครับผม แล้วเดี๋ยวเราวางตัวละครเพิ่มโอ้โหเหมือนจะไม่ไหวนะคิง โอ้โห โอ้โหคิงก็ตีไม่ไหวครับมอนแอร์โหดมาก เนี่ยแหละเราด่านเนี้ยเรามาติดมอนแอร์ครับผม ถ้าเล่นอูซบก็มันใช้ตังค์เยอะไง วางไปให้หมด max เลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอามากะมาลงตรงนี้ครับ Priority เป็นลาด เหมือนเดิมครับ อัพ max ครับผม เนซุโกะครับ ยังไม่ต้องอัพ max เนาะเดี๋ยวเอามาไก่ตัวหนึ่งเอาตัวนี้ รัดเหมือนเดิมครับ max โอเคเลือดเหลือ6เขายังชั่ว โอ้โหเปลืองตังเลย พอๆกับอูซบเลยนะเนี่ยราคา <laughs> โดยรวมนะครับที่พี่ใช้เนาะอูซบประมาณ2ตัวนะครับอัพ max ไหวครับแต่โอ้โหก็ ต้องมีแบบเลือดลดป้อมซะหน่อย อ่ะโอเคเราอัพ เราข้าม wave เลยครับผม เนซึโกะเจิง โอเคแล้วเราก็ขายครับบูมาทั้งหมด วางเนซึโกะจังตรงนี้ เนซึโกะจังวางตรงนี้ดีกว่า น่าจะ work กว่าเพราะว่าตรงนู้นตีไม่ถึง ตีตรงนี้ work กว่าครับ วางตรงนี้นะบ้านนี้ครับวาง work กว่า นี่ครับผม ตียาวๆด้วย เราก็เหลือเงินไว้ด้วยนิดนึงก็ดีนะ เผื่อแบบมากะบางจุดเราตีไม่ถึงครับ โอ้ นี่อัพเกือบ max 3ตัวเลยเนี่ยโอ้โหเอาไม่ลงแฮะ แอร์ยังไม่หมดนะ ตัวคนตัวนี้วิ่งช้าหน่อยนะครับแต่เลือดเยอะนะครับ โอเค ไปครับ unit เนี่ยตรงช่วงเนี้ยครับเลือดมันเป็นหมื่นครับ มันเลยยากครับ นั่นแหละมันเลยคือปัญหาของพวกเรานะครับเลยเล่นไม่ค่อยผ่าน สาเหตุเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องลงมากะตรงนี้เพิ่ม1ตัวนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวรอมอน unit พวกนี้เพิ่ม หมดนะครับแล้วที่เหลือจะเก็บไว้ใช้กับเจ้าชิกะมารุนะครับผมแต่จริงๆชิกะมารุเดี๋ยวมากะตัวนี้ตีเกินนี่ก็ขายทิ้งแล้วก็วางชิกะมารุเพิ่ม แค่นั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องย้ายด้วยเนาะพอเวลาเราตีถึงตรงนี้ปุ๊บไม่ไหวแล้วเราก็ต้องเอาเนซึโกะมาวางตรงนี้ครับ แล้วก็ให้มันมาตีจนถึงตรงนี้ ซึ่งยากมากๆพี่เล่น ประมาณ3ชั่วโมงอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะผ่านไหมนะ อันนี้ได้อัดไว้เนี่ยอัดไว้อยู่ คิดว่าไม่ได้อัดคลิป จี้เลย โอเคกำลังตีอยู่ครับ มันเป็นการฝืนอะ เนี่ยดูดิดูตัวคนเลยเลือด19,000นี่ยังไม่ได้รวมรอมันแตกนะ เราอาจจะต้องวางชิกามารุไว้ก่อนละ ดูทรงน่าจะยากแฮะ ให้เขาช่วยดึงไว้หน่อย โอเค เดี๋ยวเราดูเช็คตัวละครเราด้วยนะครับว่าตัวไหนยังไม่ max นะพวกเนซึโกะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจำเป็นครับ damage ของเรา โอเคพวกส่วนชิกามารุไม่ต้องอัพ max นะครับผมอัพแค่ขั้นเดียว ซื้อขายซื้อขายครับช่วยประหยัดเนาะ โอเคบอสออกมาแล้วนะครับบอสเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณ130,000ครับ มันเยอะเกินความจำเป็นของเรา <laughs> เราไม่ไหวนะครับ อันนี้ไล่มาประมาณช่วงนี้ จะตีหมด เราก็น่าจะวางตรงช่วงนี้ครับ จริงๆวางไว้ อัพ max ไปเลยครับ โอเค ตังเหลือชิกามารุเพียบครับไม่ต้องห่วง โอเค ชิกามารุเนี่ยเราวางแล้วเนี่ยมัน จับได้ครั้งเดียวครับแต่ไม่รู้ว่าเห็นเขาบอกว่ารอบนี้เขาเห็นเขาแบบ nerf ไอ้ buff พวกไอ้ตัวหยุดเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าชิกามารุเนี่ยจะจับได้ถึง2ทีไหมถ้าจับได้ถึง2ทีนี่เยี่ยมเลยครับ เราต้องการให้มันแบบว่ามันจับได้เยอะไม่งั้น ไม่ไหวไม่ไหว ทุกทีเนี่ยจับทีนึงปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็โอ้โหหลุดตรงนี้เลยนะถึงจะจับทีที่2ได้นะครับมารอบนี้ มาดูครับ กดเรา จุบเฮ้ย ยังไม่2เห็นไหมมันจับแล้วมันไม่ติดเว้ยเห็นไหม มันไม่ยอมหยุดให้อ่ะนี่ไงได้2รอบแล้วโอเคแปลว่าดีขึ้นครับ โอเคเจ๋งเป้ง ระวังต่อเลยครับ มันไม่ติดเห็นไหมมันนานมากเลยอ่ะ เนี่ยโอเคได้อยู่ ครับผม ขายทิ้งครับมากะขายทิ้งครับ เตรียมวางในสุโกะตรงนี้ ชิกะมารุหลุดแล้วครับ ขายครับ ตอนนี้เลือดเหลือ 70,000 แล้วนะครับผม ขายครับ ขาย ชิกะมารุระวังดักนะครับ เนสโกะตัวหลังขายครับ ตัวนี้ โอเคขายครับ ขายครับหมดละเนสโกะเรา ต้องวางเนสโกะข้างหลังนะครับ ซึ่งมันก็วางเพิ่มได้ไม่เยอะหรอกเนสโกะ ตีไปครับมากะขายทิ้งครับตอนนี้เราต้องวางแต่เนสโกะครับเราไม่ต้องไปสนนะว่าบอสมันวิ่งถึงไหนละ เราวางชิกามารุดักไว้เลยก็ได้นะครับ ยากนะเราฝืนกันเร็ว <laughs> ตังค์หมดแล้ว บอลเลือดเหลือ 30,000 ครับน่าจะไหวอยู่ ขายมากาทิ้งครับเอ้ยไม่ใช่ขายชิคามารุทิ้งครับ ชิคามา โอเคตีได้อยู่นะครับเราวางชิคามารุ โอเค โอเคเลือดเหลือ 20,000 ไม่รู้จะตายไหม วัดด้วยอีกทีนะ ตายครับ วางเนซึโกะเพิ่มครับวางแบบธรรมดาไปก็ได้นะ ถ้าตังค์ไม่พอ โอ้โหตายไหมเนี่ย โอเคโอ้ยกว่าจะผ่าน โอเคก็ damage 2M นะครับผมซึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านนะตอนแรกคิดว่าจะวาง fail แล้วโอเคนะครับก็ คลิปนี้ ก็พี่คงไม่อธิบายอะไรมากครับก็ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าทีมเนซึโกะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับ story ใหม่แต่ใน story หน้าเนี่ย มันอาจจะเล่นไม่ได้แล้วก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าใครมีเทคนิคในการวางที่ดีกว่าพี่นะครับสำหรับทีมนี้เลยนะพี่แนะนำว่าทีมแบบนี้นะครับผมหรือว่า แบบ ที่ กระจอกกว่านี้แต่ว่ามันก็ผ่านได้ก็สามารถแนะนำได้นะครับพี่ขอไม่เอาทีมที่มันแบบ มี5ดาวแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเล่นกันมา story เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้ทีม5ดาวกันอยู่แล้วเราเล่นทีม4ดาวกันมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม บายครับ